สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของรอบเย็นนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันนะครับทุกคนอย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้มันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวพร้อมๆกันได้เลยครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวสารของกัปตันเฮนโดหรือว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันก่อนเลยกันละกันนะครับเพราะล่าสุดทางฟาบริซิโอโรมาโนได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลจะไม่ยอมเสียเขาออกไปแบบฟรีๆโดยเด็ดขาด ก็สำหรับกัปตันเฮนโดนะครับในช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่กำลังตกเป็นข่าว ถูกสโมสรอย่างอัลเอลติฮัดกำลังให้ความสนใจนะครับซึ่งสโมสรนี้เนี่ยก็คือผู้จัดการทีมที่สตีเวนเจอราร์ดแกไปร่วมทีมนะครับแล้วในตอนนี้ก็กำลังให้ความสนใจทั้งจอร์แดนเฮนเดอร์สันและก็ฟาบินโย ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดนะครับก็มีนักข่าวคนดังที่เรารู้จักกันดีอย่างฟาบริซิโอโรมาโนนั่นเองนะครับแกเนี่ยได้เขียนอัปเดตล่าสุดเอาไว้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับ โดยแกเขียนเอาไว้ประมาณว่าในตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลกับสโมสรอัลเอลติฮัดเนี่ยกำลังพูดคุยกันอย่างขมักเขม้นเลยนะครับเกี่ยวกับดีลของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับทางอัลเอลติฮัดเนี่ยจริงจังมากๆกับดีลนี้เนื่องจากมันเป็นการร้องขอมาของทางสตีเวนเจอราร์ดนะครับอันนี้ก็อ้างอิงมาจากลิเวอร์พูลแอคโคนะ แถมนะครับถ้าหากทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันสนใจที่จะย้ายไปอยู่กับพวกเขาเนี่ย อัลเอลติฮัดก็จะให้ค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ในทันทีนะครับเพียงแต่ในตอนนี้ เพียงแต่ในตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลแล้วก็ทางเจอร์เกนคล็อปเนี่ยยังไม่อยากที่จะเสียเฮนโดออกไปนะครับแต่มันก็มีรายงานเพิ่มเติมนะครับจากพวกสื่ออย่างเดอะมิลเลอร์ ออกมาประมาณว่าในตอนนี้นะครับทางเจอร์เกนคล็อปเนี่ยถ้าหากจำเป็นจะต้องเสียจอร์แดนเฮนเดอร์สันออกไปจริงๆก็อยากจะได้เงินกลับเข้ามาสู่สโมสรสักประมาณสักยี่สิบล้านปอนด์นะแต่สำหรับอัลเอลติฮัดนะครับรู้สึกว่าจะอยากได้จอร์แดนเฮนเดอร์สันไปแบบฟรีๆนะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงที่ทางอัลเอติฮัดจะเอาจอร์แดนเฮนเดอร์สันไปแบบฟรีๆอันนี้ถ้าหากใครที่มีข้อมูลยังไงก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยกันละกันนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยการพูดคุยของทั้งสองสโมสรยังคงดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็เป็นจากปากของฟาบริซิโอโรมาโน ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของเจ้ามอยเซสไซเซโดต่อเลยนะครับเมื่อคืนก็ได้มีอดีตนักเตะลิเวอร์พูลคนหนึ่งได้ออกมาวิเคราะห์นะครับว่าไอ้เจ้าไซเซโดเนี่ยเหมาะมากๆที่จะเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็สำหรับมอยเซสไซเซโดนะครับในตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นเป้าหมายเบอร์ต้นของลิเวอร์พูลอีกต่อไปนะครับเนื่องจากค่าตัวของเขาเนี่ยมันสูงมากจนเกินไปนะซึ่งล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสื่ออย่างฟุตบอลอินไซเดอร์ได้ออกมาเปิดเผยว่าเชลซีเนี่ยก็ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อที่จะสู่ขอเขานะครับโดยเงินที่ยื่นเข้าไปเนี่ยอยู่ในระดับเจ็ดสิบล้านปอนด์เลยนะครับแต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าไบรตันจะตอบปฏิเสธมาแบบไม่มีเยื่อใยซะอย่างนั้น ซึ่งในประเด็นนี้นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีอดีตนักเตะลิเวอร์พูลที่ชื่อว่าดีดี้ฮามันนะครับแกเนี่ยถูกสื่อที่ชื่อว่า ลอร์ดปิงซึ่งชื่อสื่อเนี่ยชื่ออย่างกับสื่อเวียดนามนะครับแล้วก็สอบถามดีดี้ฮามันประมาณว่าคุณคิดว่าไอ้เจ้ามอยเซสไซเซโดเนี่ยเหมาะหรือเปล่าที่จะมาเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูล ดีดี้ฮามันก็ตอบประมาณว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการมิดฟิลด์อีกคนนะถ้าหากจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็ฟาบินโญตัดสินใจที่จะย้ายออกไปเพื่อทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการในประเทศซาอุดิอาระเบีย มอยเซสไซเซโดเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเขาเหมาะมากๆกับโปรไฟล์ของสโมสรลิเวอร์พูลและเขาเหมาะมากๆที่จะเป็นแกนหลักสำคัญของสโมสรลิเวอร์พูลซึ่งเป็น ปรัชญาที่ทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยดำเนินมาอย่างหลายปี หากมีโอกาสที่จะแย่งชิงดีลนี้จากสโมสรเชลซีผมคิดว่าลิเวอร์พูลควรที่จะคว้าตัวเขาเข้ามาเขาจะเป็นอีกหนึ่งการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับตำแหน่งกองกลางของลิเวอร์พูลเคียงข้างกับโดมินิกโซบอสไลและก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ดีดี้ฮามันแกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่บทวิเคราะห์ของกัปตันทีมชาติฮังการีหน่อยดีกว่านะครับเพราะเมื่อคืนแกได้ออกมาแสดงความมั่นใจนะครับว่าโดมินิกโซบอสไลเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ดีกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็สำหรับไอ้เจ้าโดมินิกโซบอสไลนะครับแข้งกองกลางหน้าละอ่อนที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลเพิ่งจะดึงเข้ามานะครับแกเนี่ยก็เป็นนักเตะชาวฮังการีนะครับซึ่งคนที่รู้จักและก็สนิทสนมกับแกเป็นอย่างดีก็คือมาโก้ลอสซี่ผู้จัดการทีมชาวฮังการีนะครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมันมีสื่อภายในประเทศฮังการีที่ชื่อว่า Inside Football นะครับ ได้เชิญมาโก้ลอสซี่นี่แหละเข้ามาพูดคุยกันในรายการและก็ถามถึงความรู้สึกที่เขาได้ทราบว่าโดมินิกโซบอสไลเพิ่งจะย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรลิเวอร์พูล โดยทางมาโก้ลอสซี่แกก็ตอบประมาณว่า โดมินิกโซบอสไลเนี่ยเป็นนักเตะที่มีโปรไฟล์น่าสนใจมากๆผมคิดว่าเขาจะสร้างความสำคัญให้กับสโมสรลิเวอร์พูลในทันทีที่เขาย้ายเข้าไป ลิเวอร์พูลเนี่ยพยายามสร้างแข้งในตำแหน่งกองกลางแบบสายเลือดใหม่เข้าสู่ทีมและโดมินิกโซบอสไลกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์คือสองตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมมากๆโดมินิกโซบอสไลเขาจะก้าวเข้าสู่เส้นทางอาชีพของเขาเพื่อการก้าวสู่การเป็นผู้เล่นชั้นนำในยุโรปและทุกคนจะได้ยินชื่อของเขามากกว่านี้ในหลังจากนี้มาโก้ลอสซี่ผู้จัดการทีมชาติฮังการีแกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะกับนักเตะที่ชื่อว่าทวนคูสไมเนอร์กันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดได้มีสื่อเจ้าหนึ่งได้อ้างว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลได้ระบุว่าเขาเป็นอีกหนึ่งแข้งที่ทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยอยากจะได้ลายเซ็นของเขาเข้ามาเสริมทีม ก็ในตอนนี้นะครับทางสโมสรลิเวอร์พูลก็กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับแข้งกองกลางเยอะแยะตะแปะไก่ไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขาเข้าที่เชื่อมโยงอยู่กับไอ้เจ้าเคเฟนตูลามหรือว่ามานูโคเน่อะไรประมาณนี้นะครับเพียงแต่ในขาออกเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเสียทั้งฟาบินโยแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันให้กับทีมยักษ์ใหญ่ในประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมันมีสื่อเจ้าหนึ่งที่ชื่อว่า Mark Douglas of the Eye นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้เนี่ยทางสโมสรลิเวอร์พูลได้ให้ความสนใจนักเตะในตำแหน่งกองกลางของสโมสรอตาลันตาอยู่คนหนึ่งนะครับซึ่งเขาก็คือทวน คุสไมเนอร์นั่นเองนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อแกถูกหรือเปล่านะ โดยทางสื่อนะครับได้อ้างว่าใน สิบสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยทางสโมสรลิเวอร์พูลได้มีการส่งแมวมองเข้าไปสอดส่องสถานการณ์ของเจ้าแข้งรายนี้มาหลายต่อหลายครั้งนะครับ เพียงแต่ในประเด็นนี้นะครับมันก็มีสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคได้ออกมาขยายความนะครับว่าโอกาสที่ทวนคุสไมเนอร์จะได้ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าทางสื่อก็อ้างว่าคงเป็นไปได้ยากนะครับเนื่องจากในตอนนี้เนี่ยทางเจอร์เก้นคล็อปค่อนข้างที่จะพอใจในตำแหน่งกองกลางที่มีอยู่พอสมควรแล้วนะครับแต่ถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งของจอร์แดนเฮนเดอร์สันหรือว่าฟาบินโยที่จะต้องถูกปล่อยออกจากทีมนะครับก็มีความเป็นไปได้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะพยายามเดินดีลของเจ้าทวนสคูปไมเนอร์เข้ามาเสริมในทันทีเพียงแต่ในตอนนี้ยังไม่มีการพูดคุยหรือว่าการทาบทามอะไรเกิดขึ้นใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่าก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลที่น่าสนใจในรอบวันนี้นะครับแต่ว่าเหมือนเดิมนะครับก่อนที่เราจะลาจากกันไปถ้าทุกๆคนเนี่ยชอบคลิปนี้อย่าลืมยกนิ้วชี้ขึ้นมาแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยก็แล้วกันนะครับ ส่วนสำหรับใครที่อยากจะรู้จักแล้วก็ติดตามกันไว้เนี่ยอย่าลืมนะครับมีปุ่ม Subscribe ให้กดก็อย่าลืมกดกันเอาไว้ด้วยล่ะเพื่อที่ในหลังจากนี้เวลาที่ผมเนี่ยลงคลิปใหม่ๆทุกทุกคนจะได้ไม่พลาดข่าวสารของผมกันนะครับ และสำหรับคลิปนี้มันก็หมดเวลาของผมแล้วก็ขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยก็แล้วกันนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยมันประมาณสักสองทุ่มกว่าแล้วนะก็ยังไงขออนุญาตกล่าวคำว่าบ๊ายบายและราตรีสวัสดิ์ครับ